เอ่อสวัสดีครับ วันนี้ผมเพิ่งไปรับ อาร์ เซเว่น มา พอดีมี อาร์ หก อยู่แล้ว อันนี้ซื้อซื้อเพิ่มอีกคันหนึ่งเห็นว่ารถมันน่าขับ แล้วเดี๋ยว จะลองมาดูคร่าวๆว่า อะไรที่มันคล้ายกับ อาร์ หก มากที่สุดนะครับ อืม อันดับแรกเลย ผมวัดดูแล้ว ก็คือตัวตัวอุดกระจก ผมวัดความ
สี่ศูนย์แปด
อ่า ความกว้างระหว่าง อาร์ หก กับ อาร์ หก เนี่ย ใกล้เคียงกันมากครับ
น่าจะใส่ด้วยกัน
น่าจะใส่ด้วยกันได้ แต่ผมยังไม่ confirm นะ เอาแค่ว่าวัดแล้วมันน่าจะใส่ด้วยกันได้ แล้วก็อย่างที่สอง ชิว ก็ผมวัดจากน็อตตัวนี้ถึงตัวนี้นะ ระหว่าง R อาร์ หก กับ อาร์ เซเว่น เนี่ย เท่ากัน ความยาวของน็อตเนี่ยเท่ากัน แต่ความกว้างอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าว่าจะยังไงนะครับ แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดอยากอยากทราบอาจจะต้องลองครับ แล้วก็จะมีตัวที่ใส่ด้วยกันได้เลยก็จะเป็นตูดมด
ใกล้เคียง
น่าน่าจะน่าจะใช้น่าจะใช้ด้วยกันได้แหละ เพราะว่ามันใกล้เคียงกันมากครับ พอดีตูดมดของ อาร์ หก ผมยังไม่ได้ไม่ได้ใส่พอดีถอดไว้ ก็ใกล้เคียงกันครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่แปลกแปลกตาหน่อยก็คือตัวกระบอกโช้ค คือตัวกระบอกโช้คเนี่ย ของ อาร์ เซเว่น เนี่ยกระบอกนอกอะครับ ข้างบนมัน สี่สิบเก้าจุดแปด ก็ตีว่า ห้าสิบ มิล ก็ถ้าวัดกับ อาร์ เซเว่น ก็ใกล้ก็ห่างกันอยู่นิดเดียวครับ แล้วก็ตัวตัวจับล่างก็เป็น ห้าสิบสอง มิล ก็เท่ากันกับ อาร์ หก เท่ากัน ผมคาดว่าน่าจะใส่ด้วยกันได้ตัวโช้คเนี่ย แต่ตัวที่ต่างเลยก็คือแกนครับ ก็คือแกนตัวนี้ ตัวนี้มันแค่ สี่สิบ มิลครับ แต่ถ้าเป็นถ้าเป็น อาร์ หก มัน สี่สิบ กว่า พอดีอันนี้ผมวัดไม่ได้เพราะว่าผมใส่โอลินไปแล้ว โดยรวมก็ไม่มีอะไรครับ ยางหลังก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ยางหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ
ฟีลลิ่งการขับ
feeling การขับขี่อะครับ ก็ขี่สนุกครับ ออกตัวดี บิดมันครับ เอ่อ มันก็ feel feel สปอร์ตอะให้ให้ให้ feel ความเป็นสปอร์ตเยอะ แต่ผมยังไม่ยังไม่ได้ลองเยอะ ทีนี้มันก็เลยยังบอกได้ไม่เยอะครับ แต่สิ่งที่ที่ที่ต่างเลยก็คือ
Control ง่าย
เอ่อ control ง่าย รถเบา บิดแล้วออกง่าย รถมันเล็ก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัว อาร์ เซเว่น เนี่ยค่อนค่อนข้างที่จะเบากว่าครับ แล้วก็คันเร่งคันเร่งคันเร่งรอบในรอบต้นอ่ะ มันตอบสนองเร็วครับ แต่ถามว่ามันแรงกว่ากันไหม อันนี้ตอบไม่ได้ เพราะว่าผมยังไม่ได้ลองแบบจริงๆจังๆอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ คันนี้ผมไม่ได้เอา Quick Shifter มาด้วย แต่ R อาร์ เซเว่น มันมี Quick Shifter อยู่แล้ว
อาร์ ซิก
เอ่อ อาร์ ซิก มันมี Quick Shifter อยู่แล้ว ทีนี้ผมไม่ได้เอามา feel มันก็เลยแปลกๆจากที่เคยขับอะครับ
แล้วถ้าเทียบระหว่าง อาร์ เซเว่น กับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด
คนละแบบครับ อันนี้จะถ้าถ้าเทียบถ้าเทียบก็คือทุกอย่างก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ต่างกันเรื่องอัตราเร่งอะไรอย่างเงี้ย ผมว่า อัตราเร่งก็คล้ายๆกันแต่ด้วยทรงรถอะครับ มันขี่คนละแบบอะมันก็เลยบอกยาก เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ผมขี่ก็ไม่ไม่เคยได้ขี่นาน แต่มุมมองของของคนขับอะครับ feeling มุมมองของคนขับดีมาก ก็คือพอมองปุ๊บเนี่ย ขึ้นไปคล่อมอะตรงเนี้ยมันเล็กมันบางไปหมดเลย แล้วค่อนข้างจะโอเคครับ เรือนไมล์ก็สวยครับ สวยมาก เดี๋ยวลองคล่อมให้ดูระหว่าง อาร์ เซเว่น กับ อาร์ ซิก นะครับ ค่อนข้างเบาใช้งานดีครับ เดี๋ยวลองคล่อม อาร์ ซิก ให้ดู ก็ให้ความใกล้เคียงครับ ไม่ต่างแต่อันนี้จะน่าจะต่ำกว่าเยอะ เยอะกว่าตัวนู้น
อันนี้สปอร์ตมากกว่า
ใช่ครับ อันนี้จะสปอร์ตมากกว่า